จีนทุ่มเทเม็ดเงินถึง 24 พันล้านดอลลาร์ในการพัฒนาเมืองหลวงให้เป็นมหานครที่ล้ำสมัย โดยมีโครงการสร้างถนน และทางรถไฟตัดผ่านทั่วเมือง
มีการสร้างถนนรถไฟใต้ดิน 13 สาย มีถนนวงแหวนและถนนหลวงเพิ่มขึ้น
โอลิมปิกได้กระตุ้นการพัฒนาเส้นทางเหล่านี้ ซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเมืองนี้
ปักกิ่งมีแผนเร่งรัดในการทำความสะอาดอากาศที่ย่ำแย่ เรียกว่ากำแพงใหญ่สีเขียว
กำแพงใหญ่สีเขียวเป็นโครงการปลูกป่า ซึ่งจะเริ่มขึ้นในพื้นที่ทะเลทราย เป็นการปลูกหญ้าและต้นไม้คลุมดิน
รัฐบาลตั้งเป้าไว้ว่าในปี 2008 นี้กำแพงต้นไม้จะสกัดกั้นทรายที่ถูกพัดมาได้ถึง 15 ล้านตัน และจะขยายพื้นที่สีเขียว และย้ายโรงงาน 200 แห่งไปยังทำเลใหม่ห่างเมืองไป 30 ไมล์
มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ คุณภาพทางอากาศดีขึ้นเรื่อยๆ
สวนหย่อมน้ำพุเทียมและงานประติมากรรมผุดขึ้นราวกับดอกเห็ดเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับปักกิ่ง
อาคารทุกหลังจะต้องก่อสร้างให้แล้วเสร็จ และต้องขนย้ายเครนออกไปก่อนสิ้นปี 2007
ไม่มีสิ่งใดที่เล็กเกินไป และไม่มีความท้าทายที่ใหญ่เกินไป แม้แต่พระราชวังต้องห้ามก็ถูกปรับภาพลักษณ์ใหม่
มีการดำเนินการขนาดใหญ่มากมายทำให้ตอนนี้มันเป็นปักกิ่งใหม่ และโอลิมปิกที่ยิ่งใหญ่นั้นจะต้องไม่ให้มีอะไรผิดพลาดได้เลยแม้แต่น้อยครับ โอลิมปิกนั้นไม่ใช่เพียงแค่เรื่องกีฬาอย่างเดียวอีกต่อไป
ในปี 2008 โลกนั้นจะต้องตะลึงกับปักกิ่ง เมื่อโอลิมปิกเริ่มต้นขึ้น และจีนก็หวังว่าจะเปิดม่านให้เห็นเมืองหลวงระดับโลก ที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมอันโอ่อ่า
มันน่าสนใจมากว่า 50 ปีนับจากนี้ ผู้คนจะมองกลับมาและตัดสินสิ่งก่อสร้างเหล่านี้ยังไงมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่สร้างจากคอนกรีตแล้วก็เหล็ก
การก่อสร้างเพื่อโอลิมปิกที่ปักกิ่งเป็นมหากาพย์ที่ต้องรองรับความรู้สึกที่เหลือเชื่อ และการทดสอบความพยายามของชาวจีนในการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้
ผมไม่อาจจะรอดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี 2008 นี้ได้ กล่าวได้ว่าโลกนั้นจะต้องสนใจเมืองของเรามาแสดงให้เขาเห็นกันเถอะ
พอดูมาถึงจนจบเนี่ยครับโอลิมปิก 2008 ไม่ได้เปลี่ยนแค่สถาปัตยกรรมหรือตึกรามงานก่อสร้างอะไรเท่านั้นนะฮะเปลี่ยนทั้งเรื่องสิ่งแวดล้อมชุมชนความเป็นอยู่
อืม
ของชาวปักกิ่งเลยนะครับอาจารย์
อืมใช่จริงๆเลยนะฮะ
อืม ฮะ
ก็ประกาศกล้องแล้วว่าเป็นมหาอำนาจนะฮะ
ครับ
ในศตวรรษที่21
ครับ
ก็โหกว่าจะสร้างสมนี้ใช้เวลาเนาะ
แน่นอนนะฮะมหาอำนาจแน่
แล้วตอนนี้มหาอำนาจทางตะวันออกของเราก็ภูมิใจนะ
ๆครับก็เดี๋ยวมีจีนอินเดียอะไรเงี้ยนะฮะ
ฮะเพราะว่า ใช่โอ้โดยเฉพาะจีนนี่ประกาศกล้องจริงๆ
ครับ อืม
แล้วกีฬาเรื่องของโอลิมปิกที่ผ่านมา 2008เนาะโอ้โห
ครับ
คิดว่าเป็นความประทับใจของคนทั่วโลก
ครับ อืม
นะคะ
ถ้ามาถึงตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ตรงไหนเป็นสื่อการสอนและสอนเรื่องอะไรดีฮะ
ค่ะ อาจารย์กำลังมองว่าเรามาดูมากี่แห่งแล้วฮะเนี่ย
โอ้
ที่เป็นสถานสำคัญรังนก
รังนกนะฮะ มาดีเอกนะครับ
ดีเอก
แล้วก็ Bubble Water Cube
Bubble Water Cube
วูกซอง
ถ้าให้เด็กสังเกตก็จะเห็นว่า เจ้าตึกทั้ง6เนี่ยนะ
ครับ
มันต้องมีสิ่งเหมือนกันสิ่งต่างกันเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเด็กต้อง
อ๋อ อาจารย์เปรียบเทียบรวมทั้งหมดเลยใช่ไหม
อาจารย์ดูทั้งหมดเลยเนี่ยต้องคืออาศัยการสังเกต
อ๋อฮะ ครับ
การสังเกตเนี่ยก็คือด้วยประสาทสัมผัสทั้ง5ให้มากที่สุดอะเนาะ
อืมครับ
แล้วการที่สังเกตมันก็ได้ข้อมูลทั้งเชิงปริมาณเชิงคุณภาพ ตรงเนี้ยเด็กต้องฝึกการ
อืม
grouping ละ
อ๋อ
อะไรที่เหมือนกันอะไรที่ต่างกัน
ครับ เช่นอะไรไหมอาจารย์
จัดเป็นกลุ่ม ส่วนที่เหมือนกันก็จะพบว่า มันป้องกันแผ่นดินไหวทั้งนั้นเลย
อ่าอันนี้เหมือนกัน
ถูกไหมคะเหมือนกันเนาะ
ทุกตึกเลยนะครับต้องคิดถึงเรื่องนี้
แต่สิ่งที่มันต่างเหมือนกันอีกก็คือมันใช้สิ่งที่เป็นธรรมชาติ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เป็นพืช
ครับ
รวมทั้งไอ้สิ่งที่มันเกี่ยวข้องเช่นโครงสร้างของปะการังของฟองน้ำที่อยู่เนี่ยแต่เป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตนะคะ
อืม ครับ หมายถึงจะได้แรงบันดาลใจมาจาก
รังปลวกใช่
รูปทรงที่เป็นออร์แกนิกเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ก่อนเราสร้างตึกอาจ่จะรูปทรงเรขาคณิตสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม
ถูก ออร์แกนิก ใช ก็ เป็นแท่งเมื่อกี้อะไรเป็นแท่งดินสอ <laughs> เป็นแท่งดินสอ
เป็นแท่ง ตึกสูงเป็นแท่งดินสอเป็นเสาขึ้นมามียอดแหลม
แม้กระทั่งโดนัทเนี่ยก็
ใช่ไหมฮะ อ่า
อาหารเนอะนะคะ
ก็อาหารอ๋อเขาเปรียบเทียบอย่างนั้น
ก็เป็นกลมๆแล้วมีห่วงเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
เนี่ยแสดงว่าเขาเนี่ยใช้ภูมิปัญญาและใช้วิถีชีวิตของเขา
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นความเหมือนกันก็คือรูปทรงเนี่ยเป็นไปตามสิ่งที่เป็นวิถีชีวิต
อืม งั้นผมเสริมอีกนิดนึงว่าสิ่งนี้เราสร้างจะสร้างขึ้นมาได้ออกแบบได้เขียนแบบก่อสร้างได้ด้วยใช้คอมพิวเตอร์
โดยใช้คอมพิวเตอร์นี่เป็นความเหมือนนี่ความเหมือนนะคะ
ถึงจะทำให้สิ่งนี้เป็นจริง อันนี้ความเหมือนครับ
ความต่างคงอยู่ที่งบประมาณ <laughs> ความต่างคงอยู่ที่
อ๋อ
สถาปนิก
ครับ
ที่มีความเชี่ยวชาญในตึกแบบนั้นๆ
อืม แล้ว ผมดูผมก็สงสัยว่าเอ๊ะตอนจีนเขาจะสร้างเขาคิดไหมว่าเราควรใช้สถาปนิกชาวจีนเพื่อความภาคภูมิใจของชาติเราแต่นี่ดูนี่ต่างชาตินะฮะ
ก็อาจจะมองว่า ชนชาวจีนก็อาจจะเก่งอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่ที่สุด
ครับ อืม
ก็ต้องใช้ความหลากหลายเพราะว่าเขาคงต้องไปสืบค้นนะว่าใครที่มีความสามารถอะไรแล้วก็มาเสนอไงฮะ
อ่า ครับ แล้วบางตึกมีประกวดแบบนะฮะบางตึกก็ในเป็นการคัดเลือก
มีประกวดแบบ ถูกไหมคะ หนึ่งก็ต้องเลือกที่ดีที่สุดสองก็ประมาณได้ พอใจนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยงานของเขาก็เป็นขั้นตอนเป็น
ครับ อืม
step ถูกไหมคะคือฝึกการ
ครับ อ่า
สังเกต
ครับ
การจัดกลุ่ม
อืม
แล้วก็ฝึกในเรื่องของการวิเคราะห์แยกแยะ
อ๋อ
แล้วก็เปรียบเทียบ comparison
ครับ ได้หลายอย่างเลยนะฮะ
ใช่
ครับ
ทีนี้การนำเสนอถ้าเป็นเสนอเป็นตารางก็แบบเบาแบบเดิมๆ เด็กก็อยากจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปเสนอเป็น
อืม
graphic organizers ที่เรา
อ๋อ
พยายามใช้สีสันเข้ามาของโทนี่บูซันก็คือ mind map
ครับ อื
หรือแต่ก่อนนี้เขาเรียก
ม
mind mapping
ครับ
เคยเห็นใช่ไหมคะที่ตรงกลาง
เป็นเหมือนกิ่งก้านแยกออกไปอย่างเงี้ย
เป็นรูปแต่ไม่เป็นกลมๆนะอาจจะเป็นเรื่องของโอลิมปิกมีคำว่าโอลิมปิกในจีนอย่างเงี้ย
ฮะ ครับ อืม
แล้วก็แยกออกเป็นกิ่งเป็นแก่นแกนกิ่งแก้วกิ่งก้อยกิ่งก้อยนั้นก็จะแสดงลักษณะของแต่ละตึก
อืม อืม ครับ
มันก็จะมีอาจจะมีทั้งหมดอยู่6กิ่ง
ครับ
แล้วก็ใส่สัญลักษณ์ของตึกโดยการวาดรูปนะคะ
อืม อืม
เป็นรูปรังปลวกเป็นรูป bird's nest เป็นรูป
ครับ
the egg อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เด็กก็จะต้องพยายามที่จะใช้หนึ่งคือสมองซีกซ้ายวิเคราะห์ไปแล้วนะคะ
อืม ครับ
ลงตารางแล้วทีนี้กำลังจะ transfer ตารางเนี่ยออกมาเป็น mind map
อืม
เด็กก็ใช้สมองซีกซ้ายซีกขวาซีกขวาสร้างสรรค์
ครับซีกขวาครับ ครับ
ใส่สีสันแล้วก็เรื่องรูปเรื่องสัญลักษณ์
อืม
ทีนี้ถ้าเขาทำด้วยมือไม่สวยคอมพิวเตอร์ช่วยได้ไหม
เอาได้ทันทีเลยฮะ
ได้เหรอฮะ
เพราะว่าตัวอย่างดูไปเยอะเนี่ยต้องทำ
<laughs> ไม่คอมพิวเตอร์มันสามารถสร้างให้ได้ใช่ไหม
<laughs> ทำได้ฮะทำได้
search หาอะไรลงได้
ครับ ครับก็อาจจะใช้โปรแกรมง่ายๆที่เด็กทำได้หรือใครเก่งเธอลองเขียนซอฟต์แวร์ที่ทำโอ้โหจะยากไปไหมไม่รู้นะแต่เราคิดว่ายากแต่อาจจะง่ายสำหรับเด็กก็ได้
ก็ต้องดูโอ้โหเด็กป.3 ทำบางคนเก่งก็ทำได้
ใช่ไหมฮะ อ๋อเหรอฮะโอ้โห
เด็กที่มีความสามารถทางคอมพิวเตอร์นะคะ
ครับเฮ้ยฟังแล้วก็เริ่มสนุก
ยังไม่ได้ก็ทำด้วยมือไปก่อนถ้าใครทำได้ก็นั่น
นะ ครับ ใครทำยังไม่ได้ตัดแปะไปก่อน
ตัดแปะไปก่อน
ใครทำได้ cut and paste
โอ้
<laughs> จริงๆก็เหมือนกันเลย
ไม่สนับสนุนในการใส่เพศนะคะ
อ๋อเหรอ ครับทีนี้การทำแบบนี้เนี่ยคุณครูจะ ผมอยากจะถามแบบเดิมคือว่าทำให้สนุกด้วยการกระตุ้นเด็ก้ที่บอกว่าครูต้องเป็นดาวยั่วเนี่ยฮะ
โอ ยเด็กลงมือทำเองดาวยั่วก็คือต้องยั่วให้เขาวิเคราะห์
ครับ
การวิเคราะห์ต้องใช้ฐานการสังเกตการจัดกลุ่ม
ครับ
การแยกแยะแล้วก็ต้องยั่วทำให้เขาอุ้ยเด็กชอบ เขียนเป็นตารางเขียนโดยเฉพาะ mind map เนี่ย
อืม อ๋อ ฮะ
มีสีสันเพราะฉะนั้นเด็กจะต้องมีสี
อืม
เตรียมสีให้เด็กเป็นถ้าเป็นเด็กเล็กก็สีเทียนสีไม้ถ้าโตขึ้นก็เป็น
ครับ
สีเมจิกได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น
อืม
สินทรัพย์ตัวหนึ่งที่เด็กจะต้องมี
ครับ
ในยุคใหม่ เด็กยุคใหม่จะเขียนเก่งถ้ายุคเราเขียนไม่เป็นเรากลมๆเป็นเหมือนก้อนเมฆอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เด็กยุคใหม่เนี่ยทั้งวาดรูปทั้งใส่สีสันเนี่ยเก่งนั่นก็คือเรากำลังประสานสัมพันธ์ระหว่างสมองซีกซ้ายซีกขวา
อืม ครับ อืม อ๋อ
เป็นการบูรณาการก็คือวิเคราะห์เนี่ยสมองซีกซ้าย
ครับ
เป็นทางเหมือนทางโลกของวิทยาศาสตร์แต่ขณะเดียวกันผสมผสานความเป็นอาร์ต
ครับ อืม
อันนี้ก็คือเป็นการพัฒนาเรื่องการคิดเป็นลำดับจนกระทั่งถึงการใช้สมองซีกซ้ายซีกขวาและที่สำคัญคือมันเป็นการพัฒนาพหุปัญญา
อืม อืม
นั่นเองนะคะตรงนี้คือประเด็นที่เราสามารถเสนอกิจกรรมตรงนี้ได้สำหรับการดู
ครับ ครับ
สารคดีเรื่องนี้นะคะ
อืม ครับ
แล้วมันจะสะท้อนว่าเนี่ยเด็กเข้าใจจริง เพราะว่ามันเรียนเหมือนจิ๊กซอว์ไงดูชุดนี้ว่าอย่างนี้ชุดนี้อย่างนี้อยู่จะต้องเอาทั้งหมดมาทำการวิเคราะห์แล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็
อืม ฮะ อืม ครับ อื
นำเสนอเพราะฉะนั้นงานมันจะซ้อน
ม ครับ
แล้วบางครั้งเด็กมันจะเป็นอัตโนมัติเลยนะคือถ้าเกิดเขา
อืม
มีการสามารถคิดวิเคราะห์ได้อย่าง เรียกว่าเกิดเป็นทักษะนะคะนี่เป็นประเด็นหนึ่ง
ครับ ครับอันนี้คือ2ตึกนะฮะที่ได้ไปทีนี้อีกประเด็นหนึ่งที่เขาพูดถึงเมื่อสักครู่ที่เราดูกันเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องฝุ่น ปรากฏว่าปักกิ่งมีปัญหาเรื่องฝุ่นมากจนเรื่องเช็ดกระจกคงจะเป็นปัญหาใหญ่ แล้วก็เดี๋ยวแขกบ้านแขกเมืองมาเยอะๆฝุ่นมากเนี่ยน่าจะไม่ดีทำกำแพงเขียวนะฮะของต้นไม้ขนาดยักษ์เขาป้ลูกต้นไม้ดอกไม้เยอะแยะแล้วจะมาสอนสร้าง
โอ มหัศจรรย์
หลักสูตรหรือว่าการเรียนการสอนได้ยังไงบ้าง
ตัวนี้ก็จะเห็นได้ว่าถ้าเราจะทำให้ประเทศชาติมีความ เจริญก้าวหน้าเนี่ย
ครับ
เขาเตรียมตัวอย่างไร
อืม
แต่ตรงนี้ก็มันก็เป็นข้อคิดนะคะว่าเป็นประเด็นสำคัญว่าเราจะยิ่งใหญ่เป็นอารยธรรมของโลก
ครับ
หรือเราจะอยู่อย่างพอเพียง
อืม
อันนี้ก็เป็น argument ตัวหนึ่งเนาะ
ให้ถกเถียงกันเลยนะฮะแสดงความคิดเห็นเต็มที่
ให้ถกเถียงกันว่าอยู่จะเป็นมหาอำนาจหรือจะอยู่อย่างพอเพียงถ้าอยู่อย่างเป็นมหาอำนาจเนี่ย
อืม ครับ
แน่นอนทุกสิ่งทุกอย่างวิถีชีวิตเปลี่ยนสะดวกสบาย
อืม ครับ
ใช่ไหมแต่ถ้าอยู่อย่างพอเพียง
ครับ
ก็จะพบว่าอยู่แบบมัธยัสถ์ประหยัด
อืม
อยู่แบบมีความสุข
ครับ
พอเพียงไม่ต้องดิ้นรน
แต่จะไม่ขนขวายอะไรมาก
แต่จะไม่ควรกว่าแต่ต้อง balance กับความเป็นตะวันตกด้วยนะคะ
แหมก็อาจจะ ครับ อาจจะมีคือบางคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วแต่ให้เด็กนักเรียนแสดงความคิดเห็น
ใช่ ให้มีเป็นข้อโต้แย้ง
ครับ ถ้าจะมหาอำนาจแต่ว่าสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมธรรมชาติแย่ลง
ค่ะ
ความเป็นอยู่ก็อย่างเงี้ยแออัดยัดเยียดอย่างที่เราอยู่กันอาจจะต้องมากกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ ใช่ ต้องมากกว่านี้เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณครูเพื่อนครูก็อาจจะใช้วิธีเรียกว่าสืบสอบความรู้
นะ ครับ
ร่วมกับการใช้กระบวนการคิดวิจารณญาณแล้วก็คิดเชิงวิพากษ์
อืม ครับ
ในประเด็นสำคัญที่เด็กอาจจะสร้างประเด็นข้อโต้แย้งด้วยตนเองโดยสถานการณ์ที่ให้
อืม ครับ
หรือครูเนี่ยอาจจะเป็นผู้ที่สร้างประเด็นโต้แย้ง
อ๋อ
มาเริ่มต้นเป็นตัวอย่างก่อน
เปิดประเด็นก่อนเงี้ยนะ
เปิดประเด็นก่อนแล้วค่อยๆให้เด็กได้สร้างเอง
ครับ ต้องหาตัวอย่างแบบเปรียบเทียบกันชัดเจนฮะอย่างเช่น
นะคะ บ้านเราต้องเริ่มตัวอย่างก่อน
ภูฏานเนี่ยชัดเจนมากพอเพียงนะฮะ
ใช่ ได้ ได้พอเพียง
เขายังอยู่แบบเราอยู่
ลาวไงฮะ
ลาวก็ได้ใกล้บ้านเราอ่า
พอเพียง พม่าไหมเพิ่งกลับมาจากพม่าไหมฮะพอเพียงไหมฮะ
เข้ามา ใช่ฮะ ก็ยังพอเพียงฮะยังดีใช่ครับ
ใช่ไหมพอเพียงแต่ของไทยเราตามต่างจังหวัดก็พอเพียงเนาะ
อืมยังหลายที่
ยกเว้นในเมืองหลวงของเราเพราะฉะนั้น
อาจจะเปรียบเทียบใกล้ตัวคือบ้านเรา
ใช่บ้านของเรากับ
ในชนบท
ใช่
กับในเมืองอะไรอย่างนี้
กับในเมืองกับนอกเมือง
อืม
หรือกับประเทศใกล้เคียงประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ที่เขาอยู่อย่างมีความสุขอย่างพอเพียง
ครับ
นะคะแล้วชีวิตเขาก็ไม่ดิ้นรนไม่วุ่นวายมากมายกับชีวิตของเรา
อืม ครับ
ทีนี้มันก็เป็นทางเลือกนะคะว่าเด็กก็อาจจะมี
อืม
argument ตัวนี้เด็กอาจจะมีเลือกไม่เหมือนกัน
ครับ
ก็มีเหตุผลไม่มีใครถูกไม่มีใครผิด
อืม
ตรงการที่เราใช้วิธีการอย่างนี้เรากำลังพัฒนาให้เขานอกเหนือจากการสืบสอบเนี่ยต้องฝึกการวิจารณญาณ
ครับ
นะคะต้องฝึกการตัดสินใจ
อื
เพราะว่าตัวนี้มันก็จะเป็นเครื่องมือติดตัวไปกับลูกศิษย์เรา
ครับ
นั่นก็คือในโลกยุคใหม่ที่มันจะพบปัญหามากมายข้อโต้แย้งมากมายเนี่ย
ครับ
ก็ทำให้เขามีอาวุธติดตัวเป็นนักสืบสอบเป็นนักสืบค้นด้วยวิจารณญาณคิดอย่างรอบคอบไตร่ตรอง
อืม อย่างการโต้แย้งอันนี้สุดท้ายต้องมีข้อสรุปไหมฮะต้องมีบอกว่า
ก็สรุปก็จะเป็นของแต่ละกลุ่ม
ไม่มีใครแพ้ใครชนะอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
เขา เชื่อว่าอย่างไงไม่มีใครแพ้ชนะ
ครับ
แต่ว่าในทางเลือกอันนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีเหตุผลที่
อืม
จะเอามาประกอบไงตัดสินใจว่าทางเลือกนั้นมันมีข้อดีมันมีข้อบกพร่องอะไร
ครับ ครับ
เขาก็เลือกทางนั้นออกมา แล้วก็จะต้องเมื่อนำเสนอก็จะต้องให้เกิดความเข้าใจกันมันก็อาจจะมาเกิดการโต้เถียงกันระหว่างกลุ่มก็ได้
ครับ อืม
เกิดความโต้แย้งระหว่างกลุ่ม
ครับ
และความโต้แย้งระหว่างกลุ่มถ้าสมมุติว่ากลุ่มเนี้ยเลือกเป็นส่วนใหญ่นะเราจะโหวตไม่ได้ว่าคำตอบนี้ถูก
ครับ อืม ฮะ
แต่มันต้องเป็นการ win-win
ครับ
ก็คือ win ด้วยอะไรคะด้วยข้อมูลด้วยสารสนเทศที่จะมาประกอบกัน
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นไทยเราบอกเราไม่อยากเป็นมหาอำนาจแบบนั้นก็ได้แต่เราจะอยู่แบบพอเพียงของเราเพื่อ
อืม ครับ
ความสุขของคนไทยเราก็ไม่รู้นะว่าปักกิ่งเขาอาจจะเจริญรุ่งเรืองมากที่เมืองปักกิ่ง
อืม ครับ
แต่อีกหลายมณฑลอีกหลายเมืองเนี่ย เป็นอย่างไรตรงนี้ก็เป็นประเด็นแต่อย่างนั้นอาจจะมีเหตุผลของการประกาศของความเป็นอำนาจมหาอำนาจซึ่งก็ทำให้มีผลต่อเรื่องสินค้าเรื่องอะไรตามมานะคะแล้วการเป็นที่ยอมรับอยู่ใน
อืมฮะ ครับ อืมครับ
เวทีของโลก
ครับ
นะคะ
นี่คือทั้งหมดที่เราได้ชมผ่านสารคดีตอนนี้ครับนวัตกรรมงานก่อสร้างในปักกิ่งแต่ดูแล้วบางอันที่อาจารย์แนะนำในแต่ละตึกอาจจะสลับกันได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้
ที่แนะนำใน BirdNet หลักการนั้นหรือว่าวิธีการ
ค่ะ
สร้างแผนการสอนแบบนั้นอาจจะมาใช้ในตึกอีกตึกหนึ่งก็ได้สลับกันก็ได้
อ๋อได้ค่ะอาจารย์ก็หมายความว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องเรียงลำดับ
แล้วแต่ ครับ
นะคะก็เพราะว่างานนี้มันไม่ได้เรียง1
อืม
2 3
ครับ
แต่เราเสนอไปตามลำดับของน่าจะเป็นความใหญ่ความสำคัญมั้ง
ครับ
นะ
ตามสารคดีที่เขาทำมา
ความจริงมันต้องจากไข่มาก่อน <laughs> รังนกมีรังนก
<laughs> เรา ค่อยคลอดมา
<laughs> มีไข่ก็ได้
เขาอาจจะไปเจอไข่ในรังนกนะฮะ <laughs> เลยรังนก นี่คือสารคดีที่เราเชื่อว่าจะเป็นสื่อการสอนให้เพื่อนครูเป็นเครื่องมือที่ดีอีกอย่างหนึ่งถ้าสนใจอยากจะนำไปใช้ก็เชิญนะครับดาวน์โหลดได้ตอนนี้และตอนอื่นๆได้ครับดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ www.thaiteachers.tv วันนี้ต้องขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.พิมพันธ์เดชคุปต์นะครับขอบคุณอาจารย์มากครับ ลาไปพร้อมกันตรงนี้นะครับพบกันในครั้งหน้ากับครูโลกกว้างครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ